สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเรา โตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำค่ะ เป็นเมนู มิลค์บอลค่ะ มิลค์บอลโกโก้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วส่วนผสมก็มีแค่ สาม อย่างสำหรับตัวเนื้อมิลค์บอลนะคะ confirm เลยค่ะว่าทำง่ายแล้วก็โรยตัวผงโกโก้ด้านบนแบบนี้นะคะ คือน่าทานมากๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้เตาอบนะ ทำแค่ ห้า นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมกันได้ตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทัน เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการใช้นมจืดนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ เทลงไปเลยในอ่างผสมนะคะ แบบนี้ เป็นนมอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราใช้ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับความหวานปรับได้ตามชอบ อันนี้หวานน้อยนะคะ แล้วเราก็จะทยอยเทตัวแป้งข้าวโพดลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันดีค่ะ ตัวแป้งข้าวโพดนี่เราใช้ หกสิบ กรัมนะคะ วันนี้นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เราก็จะเตรียมกระทะเทฟลอนมาแบบนี้ ร่อนตัวแป้งของเราสักหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้เขาเนียนดีนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปจุดไฟ เราจะใช้ไฟกลางก่อนนะคะ กลางค่อนไปทางอ่อนแบบนี้นะ แล้วก็เอาส่วนผสมไปตั้งไฟค่ะ คนนะคะ คนเขาตลอดเลย ใครไม่มีไม้ซิลิโคนแบบนี้คือใช้ไม้พายแบบที่เป็นไม้ก็ได้นะคะ อย่าใช้สแตนเลสนะคะ เพราะว่าเราใช้เทฟลอนเนาะ เดี๋ยวจะไปขูดกับกระทะค่ะ พอส่วนผสมของเรานะคะ ได้ความร้อนเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ ให้เราใช้ไม้พายนะคะ คนแล้วก็กดๆให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ต้องคนแล้วก็กดตลอดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไหม้นะ นี่ค่ะ พอเขาเริ่มงวดประมาณนี้ก็ให้เบาไฟเป็นไฟอ่อนสุดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆ ดูเหมือนเขาจะหนืดหนืดหนึบหนึบนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ พอเราคนเขากดเขาได้ที่เขาก็จะเข้ากันแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่ติดกระทะแล้วค่ะ เขาก็จะร่อนๆเนาะ พอเนื้อได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เราปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ยกเขาออกจากความร้อน เดี๋ยวเราจะคนเขาให้คลายความร้อนสักนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆแผ่เขาออก ขั้นตอนนี้จะใช้แรงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างหนืดเนาะ นี่ค่ะ แผ่ให้ทั้งข้างตัวผิวแล้วก็ด้านในเขาอุ่นขึ้นค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะปั้นเขาค่ะ ปั้นเขาตอนที่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ อย่าให้เย็นมากนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะจับตัว แต่ถ้าของใครเย็นไปแล้วก็ไปตั้งไฟแล้วก็คนมาใหม่ได้ค่ะ ให้เขาอุ่นๆ ปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ขนาดก็แล้วแต่ชอบเลย แต่อย่าให้ใหญ่มากนะคะ นี่ ถ้าของใครติดมือนะคะ ก็ให้ชุบเนยหรือน้ำมันเล็กน้อย สูตรนี้ทั้งหมดได้ สิบสี่ ลูกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็โรยตัวผงโกโก้ด้านบน ถ้าใครไม่มีผงโกโก้ใช้ผงโอวัลตินได้เลยค่ะ โรยลงไปเลยแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นสูตรหวานน้อยนะคะ อย่างที่บอกถ้าใครชอบหวานมากให้เพิ่มน้ำตาลค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มิลค์บอลของเรานะคะ หรือโกโก้มิลค์บอล เป็นไงคะ ทำง่ายมากๆบอกแล้วไม่เกิน ห้า นาที เสร็จแล้วค่ะ ดูเนื้อเขานะคะ นี่ หนึบค่ะ เขาก็จะหอมนมมากๆเลย ถ้าใครอยากจะใส่ผงวานิลาก็ใส่ได้นะคะ แต่เนื้อเขาก็จะไม่ขาวนะคะ เพราะว่าตัววานิลาเนี่ยบางทีเขามีสีน้ำตาลเนาะ มันก็จะทำให้ตัวมิลค์บอลของเราค่อนข้างจะเข้ม ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ใส่ได้ค่ะ นี่ดูสิคะ หนึบๆแบบนี้ อร่อยค่ะ กัดลงไปนี่เดี๋ยวดูเนื้อด้านในเขาก็จะเหนียวเหนียวนุ่มๆนะ ช่วงนี้นะคะ นักเรียนเรียนออนไลน์เนาะ คุณแม่นะคะ ก็ถ้าเขาหิวมากๆทำเมนูนี้เลยค่ะ ง่ายมาก แถมนะคะ ถ้าเขาอยากจะช่วยปั้นก็ทำได้ด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมครอบครัวไปอีกแบบนึงนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow with Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ